อ๋อ
คร่าวๆนะก็น่าจะใช่แหละเพราะว่าตอนนั้น ตอนนั้นผมดู
ถ้าน้ำเอ่อ น้ำระบายไม่ทันสูบจากตรงนี้ได้
อ๋อนอกนะ
แต่เสาไฟฟ้าจะอยู่ฝั่งนี้ ใช่ไหมพี่เดชเสาไฟฟ้าจะอยู่ฝั่งนี้
เสาไฟฟ้า
อันนี้อะไร
อันนี้ก็เสาไฟ
เสาสลับครับ
ไฟสว่างสลับไฟไปอย่างเงี้ยเหรอ
สลับสลับกันครับ
อ๋อ โอ้ยอย่างเงี้ยสบายเลยเนี่ย เอารถมาจอดในบ้านแล้ว
ความเจริญ
โอ้ไม่เลยพี่ต้องขอบคุณพี่ที่ช่วยกัน
มาให้ชาว บ้านนะคะ มาให้ชาวบ้าน
ผมก็ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ไม่เป็นไรเราจะต้องทำกันต่อ
อ๋อขอบพระคุณครับ
ชาวบ้านได้มีความสุขและได้มีทาง
ดีไหม
ออกอย่างร่มเย็นนะคะจากเมื่อก่อนลำบากมากเลยนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกนะคะ
เดี๋ยวเอารายละเอียดเดี๋ยวลองประสานที่ศูนย์ เผื่อมี
โอเค
อ่าทราบว่าซอยนี้นะครับผมมีปัญหามานานถึง ยี่สิบห้า ปี ท่านนายกเล็งเห็นปัญหายังไงบ้างครับผมและได้มีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
จากที่ได้มาลงพื้นที่นะครับช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะก็จะเห็นในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเพราะว่าตรงนี้เราเคยเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลายเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงบ้านหรืออะไรเงี้ยนะฮะ เราก็จะเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นทางปูนแล้วก็มีทางน้ำนะก็จะเห็นสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเรื่องของการดูแลสุขภาพในต่างๆหรือสถานการณ์ต่างๆฉุกเฉินเนี่ย เป็นทางที่แคบมากนะครับไม่ว่าจะเจ็บป่วยหรืออะไรเงี้ยรถเข้าไม่ถึง ambulance เข้าไม่ถึงต้องเข็นเข้าไปรับแล้วเข็นออกมาอย่างเงี้ยทำให้นะเราสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาหลักๆเลย ดังนั้นนะฮะการที่เรา เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านรองนายกวรรณชัยนะครับและสทยศวัฒน์แล้วก็พี่ๆประธานชุมชนนะครับคณะกรรมการเนี่ยเราก็ได้พูดหารือกันนะฮะที่ในการร่วมกันบูรณาการพื้นที่ตรงนี้จะทำอย่างไรนะให้เกิด เนี่ย ถนนเกิดขึ้นซึ่งต้องเรียนก่อนว่าปัญหาเนี่ยตรงนี้เกิดขึ้นด้วย ต้องขอนะฮะที่ดินจากพี่น้องประชาชนด้วยนะฮะการที่จะทำถนนตรงนี้ได้ ซึ่งพอโครงการนี้สำเร็จเนี่ยต้องบอกก่อนว่าต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เห็นประโยชน์ส่วนรวมนะครับของพี่น้องประชาชนในชุมชนนะฮะที่ได้มอบนะครับพื้นที่ต่างๆให้ทางเทศบาลได้เข้ามาบริหารจัดการบูรณาการร่วมกันจนสำเร็จในวันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่า มีพื้นที่อย่างเงี้ยนะฮะในนครรังสิตอีกมากนะครับที่เราอยากจะทำนะโดยที่จะติดปัญหาเรื่องของพื้นที่ยังไม่มอบเป็นทางสาธารณะนะครับยังเป็นส่วนบุคคลอยู่นะซึ่งแนวทางของเทศบาลในอนาคตเนี่ยต้องเรียนว่าเราได้หารือกับทางพื้นที่ต่างๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะอย่างเช่นที่ดินจังหวัดหรือในชุมชนเนี่ยต้องขอความร่วมมือกันที่จะช่วยบูรณาการให้เกิดขึ้นถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยก็จะเกิดอย่างที่เห็นนะฮะโดยพื้นที่ต่างๆต่อไปในอนาคตที่เทศบาลที่อยากจะทำก็จะเห็นเป็นถนนแบบนี้นะฮะจะทำให้การให้บริการพี่น้องประชาชนหรือการดูแลทุกๆต่างๆนะครับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในนครรังสิตดีขึ้นอย่างยั่งยืนครับนะครับในการที่ย้ายเสาไฟแล้วก็ท่อนะจากแนวเดิมเนี่ยมาขยับมาด้านริมนะตอนนี้เราก็วางท่อระบายน้ำไปแล้วนะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับด้านระบายน้ำด้านนอกนะตอนตอนนี้ด้านนอกเองเราก็ขยายท่อระบายน้ำไปด้วยเพื่อที่จะทำให้เวลาเกิดสถานการณ์ที่น้ำมานะฮะปริมาณเยอะๆเนี่ยจะทำให้บูรณาการในการระบายน้ำได้สะดวกรวดเร็วขึ้น